โหมดไม่ดื้อของคณะจัง วาดรูประบายสี นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าดู YouTube มากไปก็จะติด YouTube ใช่ไหม วาดรูปแทนนะไหนวาดรูปอะไรเนาะ ระบายสีด้วยนะ ระบายสีด้วยนะคะ โอ้โหกันนี้กำลังวาดรูปคน มีตา มีจมูก ผมก็มี อันนี้วาดรูปป้าป้าหรือลูกทำไมตัวใหญ่จัง หืม อันนี้โหมดไม่ดื้อนะครับ ก็จะสงบสงบหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าโหมดดื้อก็จะกระโดดทั้งวันนะ หาระบายสีหน่อย ระบายสีหน่อย มีอะไรมา โอ้ย เอาดินสอสีมาเยอะเลย <coughs> ต้องเหลาสอไหมลูก ต้องเหลาสอไหม มาม่าไม่เหลาสอให้หนูเลยนะ ป๊าป๊ามีหลายขาได้แหละลูก โหมดไม่ดื้อนะครับ ก็จะมีสมาธิกับการวาดรูป สวยสวย อย่าลืมระบายสีด้วยนะ